อ่ะมาสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ฝนตกแรงมากเลยนะครับสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับตรงนี้มีขี้ผุนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมผุเก่านะครับ พระบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมผุเก่านะครับ โอ้โหได้ยินเสียงฝนชัดเจนนะครับ เสียงฝนชัดเจนนะครับ ฝนตกแรง ด้านหลังนี่คือบางขุนพรหมนะครับสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ฐานแซมผุเก่านะครับ ผมจะไลฟ์สดอยู่ในกลุ่มนะครับในกลุ่มพระเครื่องนะครับอันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมลงอยู่นะครับ ก็จะไม่ดูทุกซอกทุกมุมนะครับต้องจับโทรศัพท์หน่อยนะครับ เสียงอาจจะเบานะครับเสียงฝนกบนะครับต้องเป็นต้องพูดดังๆหน่อยนะครับ ใครดูชอบใครดูถูกใจนะครับก็กดคอมเมนต์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ใครดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชี้แนะได้นะครับท่านดูชอบ ดูไม่ชอบ รับฟังนะครับรับฟัง คือผมหยิบพระมาหยิบลงกล้องส่องพระแล้วนะครับองค์ไหนดูแท้ในส่วนตัวของผมเนี่ย ผมก็จะอัดคลิปลงใน YouTube นะครับช่องทางนะครับ ตรงนี้เนื้อจะขาวนะเนื้อแกะปูนนะครับขาวบางองค์เนี่ยเหมือนผงช็อกเลยนะ ผมเคยได้มาน่าประมาณสี่ห้าองค์นะครับเป็นผงช็อก พอใช้เข้าไปหน่อยเนื้อก็จะเน่าๆนะครับถ้าผงช็อกเนื้อจะเน่าเลยนะครับ นี่คือสมเด็จพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับพระเดิมที่สุดนะครับ ผมก็อัดคลิปเป็น อัดคลิปเนี่ยประมาณสี่นาทีนิดๆนะครับเพราะว่า ถ้าลงในไลน์ด้วยนี่มันก็จะอยู่ประมาณสี่นาทีห้านาทีนี่ไลน์เราเอ่อมันใหญ่ไปนะครับ ดูด้านหลังสวยงามนะครับด้านหลังเดิมมากๆนะครับผมชอบนะครับผิวบางขุนพรหมแบบนี้ผมชอบนะครับ นี่ถือว่าได้ ได้มาเดิมที่สุดแล้วนะครับได้มาเดิมที่สุดแล้วตรงนี้ ครับ ปูเก่าปูใหม่ก็แยกกันมีตากับไม่มีตาแค่นั้นนะครับถ้ามีตายางก็เป็นปูใหม่นะครับถ้าไม่มีตายางก็ตีเข้าปูเก่านะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับ หูชิดหูห่างนะครับฝั่งนี้หูฝั่งนี้จะชิดแก้มนะฝั่งนี้จะห่างนะครับสไตล์สไตล์พิมพ์ฐานแซมนะครับ คือตำหนินี่ผู้บอก คนเล่นพระสมเด็จรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับรู้อยู่แล้วนะครับตำหนิพระยังไงดูยังไงนะครับ คนที่ไม่เล่นไม่สนใจเขาก็งงอ่ะดูยังไงเก๊แท้นะผมก็ดูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมดูแท้ผมอ่ะนะผมก็เปิดราคาผมนะ ไม่ใช่ราคาเซียนนะครับผมเปิดราคาผม สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เพิ่งได้มานี่วันที่สองนะครับวันนี้ ก็มีราคามาอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้เสียกันเพราะว่ายังขาดทุนเยอะเลยนะครับ คนซื้ออยากได้ถูกคนขายอยากได้แพงนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ สโลแกนผมนี่ง่ายๆเลยครับราคาเปิดอยู่ที่ผมนะครับ ราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับคุณชอบราคาไหนปิดมานะครับ คุณอาจจะได้เป็นเจ้าของได้นะครับ สมเด็จพิมฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ มีสภาพที่สวยงามนะครับเนี่ยผ้าเดิมๆนะครับผ้าเดิมๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ